Acne Clear Cleanser ตัวนี้ดีมาก สมาย love สวัสดีค่ะ สมายนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาสิวกวนใจที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ปกติจะเป็นคนที่ผดขึ้นง่าย แล้วก็มีสิวอุดตันเยอะเพราะว่าอากาศประเทศไทยร้อน ด้วยความที่เป็นสิวง่าย แล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ย เราก็ต้องเลือกที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองค่ะ ใครที่มีปัญหาผิวเหมือนเรานะคะ เราอยากจะแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Acne Clear Cleanser จากราชเทวีคลินิกนะคะ ตัวนี้เขาวิจัยและพัฒนามาแก้ปัญหาสิวอย่างพวกเราเลยค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า เหมาะกับผู้ที่เป็นสิวง่าย ด้วยส่วนผสมของ บี เอช เอ ที่มีคุณสมบัติช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นบน พร้อมละลายไขมันที่อุดตันในรูขุมขน สูตร pH Balance เนื้อฟองละเอียดอ่อน ไม่ทำให้ผิวหน้ารู้สึกแห้งตึง หรือระคายเคือง สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวสมายจะรีวิวให้ดูค่ะ เนื้อเจลใสนุ่มนิ่มผลิตภัณฑ์นะคะ มีส่วนช่วยลดการระคายเคือง รู้สึกอยากล้างหน้าขึ้นมาเลย มันจะทำให้ผิวเรานุ่มแล้วก็ใสสะอาดมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองกันค่ะ หลังจากลองใช้นะคะ สมายรู้สึกว่าเนื้อเจลใสเนี่ยนุ่มนิ่มมากพอลงไปบนหน้านะคะ แล้วก็ฟองไม่เยอะไม่น้อย ล้างหน้าสะอาด แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าที่เราชอบรู้สึกว่าชอบที่สุดเลยเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันไม่มีความแห้งตึงหลงเหลืออยู่ ไม่รู้สึกว่าล้างสบู่ทั่วๆไปนะคะ มันจะทิ้งความนุ่มแล้วก็เหมือนเป็นการบำรุงไปในตัวค่ะ ตัวนี้เขาได้รางวัล Best of Facial Cleanser สุดสัปดาห์ Beauty Award ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะ สำหรับใครที่มีปัญหาสิวเหมือนสมายหรือกังวลใจอยู่ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ราชเทวีคลินิกทุกสาขา หรือสั่งซื้อออนไลน์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท RcBeautyShop ดอท คอม ค่ะ